สวัสดีครับ ผมเอาขึ้นช่ายมาลงนะครับ แยกไว้ในกระถางนะ นี่นะครับ ปลูกงามๆเลยครับ <coughs> มาดูสวนหลังบ้านกัน นี่นะครับ อันนี้คือมะเขือยาวม่วงนะครับ เพาะจากต้นกล้าเล็กๆนะ เอามาลงกระถางนะครับ ถือว่าโตระดับหนึ่งแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงคะน้า แต่ว่าคะน้าเนี่ยก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ ยังไม่ได้แยกเลย โรยเมล็ดไว้ อันนี้เมล็ดผักนะครับ บล็อกฉ่อย โรยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยแยก ติดเที่ยวบินพิเศษให้นะจ๊ะ หอยทาก ไปเลยจ้ะ นี่ อันนี้คะน้าที่ผมแยกไว้นะครับ แยกไว้ เห็นไหม งามเลย เห็นไหม ใบใหญ่เลยเนี่ย เอาไปผัด ข้าวผัดได้เลยเนี่ย นะ นี่บล็อกฉ่อยที่ผมเพาะไว้ นี่นะครับ บล็อกฉ่อย คะน้าต้นนี้งาม ไอ้เพาะในถุงดำ นี่ โอ้ ขึ้นช่ายเรางามแล้ว เห็นไหม เอาจากตรงนี้แหละไปแยกไว้ในกระถางที่ให้ดูต้นคลิปอะ นี่ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งขึ้นแล้วนะ โรยเป็นแนวๆนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือมะเขือ มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น เห็นไหม ออกดกเลย เราใช้ปุ๋ยนาโนนะครับ ผสมน้ำ ฟักทองแฟงนะ ขึ้นเต็มไปหมด ตรงนู้นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศขึ้นแล้วนะ โรยไว้ นี่ ลองชิมดูก่อนอร่อยไหม นะครับ อร่อย เนื้อดีครับ ธรรมชาติของเรานะ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมขึ้นง่ายนะ พอแป๊บเดียวขึ้นละ อยู่ที่การบำรุงดินด้วยนะครับ นี่ผมบำรุงดินด้วยปุ๋ยนาโน ก็เลยงามขนาดนี้นะ เก็บไป 7-8 รอบแล้วบวบเหลี่ยมเนี่ยออกเนี่ย ออกดีดีนะ เนี่ย งามเลยครับ ออกดีมากบวบเหลี่ยม มะเขือเทศอร่อย นี่งามๆเลยนะ สะระแหน่ อันนี้หม่อนครับ หม่อนนอก สวนผักของเรานะ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นะ เดี๋ยวให้ดูวันหลัง อีกเยอะเลย แต่ไม่หมด ผงมะเขือเทศ นะ เดี๋ยวยังไงแค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ แม่ถั่วฝักยาว